ครับสวัสดีครับผมน็อตนะครับเป็น เป็นลูกศิษย์ของทางศาลเจ้านาจาซาไทจื้อเอียกงครับศาลเจ้าตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ตรงนี้เขาเรียกบ้านปกนะครับแม่แม่กอง search ใน Google Map ได้พิมพ์ว่าศาลเจ้านาจาซาไทจื้อเอียกงแม่กองแล้วก็ขึ้นเลย พระประธานที่นี้นะครับเขาเรียกแถวปักใต้เขาเรียกจูตั๋วจูตั๋วก็คือองค์นาจาซาไทจื้อเอียกงอะฮะ งานประจำปีก็จะมี ล่าสุดเดี๋ยวจะมีงานไหว้เพ่งอังนะครับที่จบไปก็เป็นงานเทศกาลกินเจ แล้วก็งานไหว้แซยิดขององค์นาจาซาไทจื้อเอียกงแล้วก็ไหว้ตรุษจีนไหว้ไฉสิงเอียะตอนประมาณช่วงช่วงเที่ยงคืนอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ส่วนใหญ่วันอาทิตย์ก็จะมีวันเสาร์ก็จะเปิดให้ไหว้ปกติครับแล้ววันอาทิตย์ก็จะมีประทับทรงแล้วก็จะมีศิษยานุศิษย์มาบริจาคลงทานก็จะมีอาหารเลี้ยงทุกวันอาทิตย์ ครับก็บางทีทางศาลเจ้าก็เลี้ยงเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อองค์เทพเจ้านาจาซาไทจื้อองค์เดียวเลยครับข้อแม้ที่ห้ามถามคือเรื่องการเมืองกับเรื่องทหารครับ เพราะอาเอียะท่านเป็นแม่ทัพสวรรค์ครับ ถ้าขอก็ติดทหารแน่นอนครับ <laughs> ประวัติองค์นาจาซาไทจื้อเอียกงนะครับเป็นบุตรของ องค์หลี่จิ้งอ๋องนะครับมีพี่น้องทั้งหมดสามคนนะครับมีองค์กิมจาไทจื้อปักจาหยี่ไทจื้อแล้วก็องค์นาจาซาไทจื้อเป็นองค์เล็กสุดครับ ครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์ขององค์ไทอิกจินยิก นะครับคือเทพเจ้านาจาเนี่ยกำเนิดสองรอบคือรอบรอบแรกกำเนิดเสร็จแล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าท่านไป ไปเหมือนกับ ไปเหมือนไปสู้รบกับ ลูกของเจ้าสมุทร นะครับแล้วก็ ทีนี้ทางเหมือนทางหลี่หลี่จิ้งอ๋องคนที่เป็นพ่อครับ เหมือนก็เหมือนกับแบบไม่พอใจว่าลูกไปก่อเรื่องอะไรเงี้ยท่านก็เลยเอากระดูกคืนพ่อเอาเนื้อคืนแม่ แล้วก็วิญญาณท่านก็ล่องลอยแล้วก็องค์ไทอิดจิงจิงยิกเจอแล้วก็ทำก็เอากิ่งรากบัวครับมาให้ท่านอยู่ในร่างแล้วก็กำเนิดท่านใหม่อีกรอบหนึ่งก็เลยจะสังเกตได้ว่างานกำเนิดของเทพเจ้านาจาซาไทจื้อจะมีสองรอบ ครับมีรอบแรกกับรอบที่สองครับอิทธิฤทธิ์โอ้โหท่านก็จะมีอาวุธเป็นห่วงกระหอกแล้วก็มีล้อไฟ อิทธิฤทธิ์ก็เหาะเหินเดินอากาศนะครับแต่ส่วนใหญ่ คนที่จะมาขอก็จะมาขอเรื่องการค้าอะไรอย่างเนี้ยครับการค้าคุ้มครองซะส่วนใหญ่ นะครับการค้าให้เขาเรียกอะไรนะเสงลี่ห่อคนจีนเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่การค้าแล้วก็สุขภาพ ซะส่วนใหญ่ครับผม ครับผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแนะแนะแนะนำว่าการไหว้ของที่นี้ยังไงที่นี้นะครับ จะใช้ธูปทุกที่ห้าดอกนะครับก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาแล้วก็คุณครูบาอาจารย์นะครับทุกทุกกระถางจะห้าดอกนะครับเริ่มจากเทียนตีแปรบ่อนะครับพ่อฟ้าแม่ดินนะครับที่นี้เราต้องต้องบอกกล่าว พ่อพ่อฟ้าแม่ดินก่อนนะครับแล้วก็มาตรงที่ปุ๊กปุยหุกโจ้นะฮะอันนี้ก็ห้าดอกนะครับหรือองค์องค์พระสังกัจจายนะครับ องค์พระสังกัจจายกับองค์เทพเจ้าไทไทสวยเอี้ยะนะครับสำหรับผู้ที่ ปีชงในแต่ละปีก็จะมาฝากดวงไว้ที่องค์ท่านตรงนี้นะครับ อย่างนี้ครับแล้วก็เชิญด้านนี้เลยครับ เนี่ยนะครับองค์ปุ๊กปุยหุกโจ้นะครับครับผมแล้วก็ต่อด้วยองค์หุยท้อพอศักดิ์นะครับ องค์หุยท้อพอศักดิ์นี้มีความเชื่อกันว่าท่านเป็นผู้ดูแลพระคัมภีร์ นะครับทุกๆศาลเจ้าที่จะมีพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับท่านก็จะหันหน้าเข้าประตูอย่างนี้ทุกๆศาลเจ้านะครับองค์หุยท้อพอศักดิ์นะครับ แล้วก็อันนี้มึงซิงมึงซิงซ้ายขวาข้างละหนึ่งดอกก่อนเข้าตำตำหนักองค์เทพเจ้านาจานะครับ นะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีจิตรกรรมจากช่างจากประเทศจีนนะครับอันนี้ก็จากช่างจากประเทศจีนนะครับวาดองค์หมึงซิงนะฮะซ้ายขวา นะครับแล้วก็ตรง ตั๋วประธานก็จะเป็นองค์เทพเจ้านาจานะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ห้าดอกกระถางกลางนะครับ นะครับองค์นี้ก็จะเป็น พระยุไลฮุกโจ้นะครับถือว่าสูงสุดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นองค์ ซัมปอกกงนะครับจะเป็น เป็นพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับทางศาสนาพุทธเพราะว่าที่นี้จะเป็น กึ่งไทยจีนผสมนะฮะก็จะมีหลวงพ่อวัดบ้านแหลมด้วยแล้วก็พระพุทธชินราชแล้วก็ เนี่ยฮะอีกหลายๆหลายๆพระองค์นะครับแล้วก็พระประจำวันนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ นี่นะครับจะเป็นจะมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมกิมทงเหลียงนึ่งนะครับแล้วก็ องค์บูไฉซิงนะครับแล้วก็องค์แต้แต้กุลนะครับหรือองค์เจ้าพ่อกวนอู แล้วก็องค์นาจาซาไทจื้อแล้วก็องค์เหียนเทียนซองเตนะครับหรือที่เขาเรียกกันตัวเหล่าเอี้ย นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ ก็นี่ครับ กำลังดังเลยครับตาไข่ครับคนมาขอโชคขอลาภตรงนี้ก็ นะครับแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเห็นพวกเผาเยอะๆหน่อยเพราะว่าจะมีงานไหว้ ไหว้เพลงอังประจำปีนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ครับผมก็ พูดถึงเรื่องพระกระดาษนะครับที่แจ้งไปบอกทางทีมงานที่ที่มาครับทีมงาน มาดีมาใช่ไหมครับรายการมาดีมานะครับองค์นี้ก็คือเป็นเป็นองค์พระกระดาษนะครับที่ผมปั้นปั้นถวายให้กับศาลเจ้านะครับมันหลายๆคนอาจจะตกใจว่าเอ๊ะปกติจะเห็นเป็นพระไม้พระโลหะแต่ว่าพระกระดาษเนี่ยจริงๆเขามีมาตั้งแต่โบราณแล้วเขาเรียกเทคนิคพกซานะครับอันนี้พอดีผมได้ เทคนิคนี้ไปเรียนรู้มาจากอาจารย์ชื่ออาจารย์กล่าวได้ไหมชื่ออาจารย์คกเท้านะครับท่านจะเป็นช่างหุ่นจีนท่านก็จะจะเล่าให้ฟังว่าตามศาลเจ้าใหญ่ๆอะไรเนี่ยสมัยก่อนก็จะมีพระที่เป็นพระกระดาษอยู่ผมก็เลยไปไปไปศึกษามาแล้วก็ลองปั้นองค์นี้องค์นี้เป็นองค์แรกครับอาจ อาจจะไม่ค่อยสวย <laughs> นะครับก็ชื่อองค์ เจียวใช้ถงจื้อนะครับเป็นเหมือนกุมารจีนอย่างนี้ให้โชคให้ลาภอะไรประมาณนี้นะครับ วัดวัดวัสดุการทำก็จะเป็นกระดาษทั้งองค์นะฮะแล้วก็เคลือบผิวด้วยดินสอพองขัด เนี่ยครับก็เป็นลักษณะนี้มากราบไหว้บูชาได้นะครับ ครับผมก็สำหรับนะครับกิจกรรม ทุกๆปีนะครับก็จะมีเทศกาลกินเจนะครับของถือศีลกินเจของทางศาลเจ้านาจาซาเทจื้อเอียกงนะครับก็จะมีศิษยานุศิษย์จากกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ชาวจีนที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับทีนี้ก็ไฮไลท์ก็คือ เรือกิวฮงหุกโจ้นะครับที่ เขาบอกว่าน่าจะใหญ่ที่สุดหรือว่าผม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 ก็ยังไม่แน่ใจอาจหรือหรืออาจจะมีที่ใหญ่กว่านี้นะครับก็คือขนาดยาวสิบเมตรแล้วก็สูงเจ็ดเมตรนะครับก็คณะศิษยานุศิษย์นะครับของทางศาลเจ้าก็ช่วยกันสร้างเพื่อถวายกิวฮงหุกโจ้แล้วก็เผาส่งกิวฮงหุกโจ้หน้าศาลเจ้าในแม่แม่น้ำแม่กลองในทุกๆปีครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ สำหรับจุดประสงค์ของเรือกิวฮงหุกโจ้นะครับ คือคนจีนอ่ะในสมัยก่อนเราเดินทางจากเรือสำเภาจีนอยู่แล้ว ใช่ไหมครับอันนี้ก็ก็เหมือนกับการส่งพวกสมบัติเพราะว่าในเรือเนี่ยจะมีทั้งเผาทั้งถงฮวง นะครับที่เป็นเครื่องกระดาษเพื่อจะส่งเราที่เนี้ย ทางอาจารย์สุวโรจน์นะครับที่ท่านเป็นท่านเป็นท่านเป็นเหมือนเจ้าสำนักเป็นอาจารย์ที่นี่ครับท่านจะพูดเสมอว่าเราอย่าทำอะไรหลอกเจ้าคือถ้าทำอะไรก็ทำจริงจังไปเลยเราก็ทำขนาดเรือที่มันเท่าเรือจริงเลยยาวสิบเมตรสูงเจ็ดเมตรนะครับเพื่อถวายให้กับกิววงบุกโจ้ให้สมพระเกียรติ เพราะว่าหนึ่งปีท่านจะมาแค่หนึ่งครั้งนะครับคืออย่างเรือสำเภาเนี่ยความหมายดีอยู่แล้วเห็นไหมบ้านคนจีนพวกเจ้าทรงเจ้าสัวเขาจะมีเรือสำเภาจีนใช่ไหมครับความเชื่อมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ลูกหลานลูกศิษย์ศิษยานุศิษย์ที่ถวายของก็ ถวายให้ท่านก็คิดว่า ถวายเป็นความเชื่อนะครับถวายเสร็จแล้วก็เหมือนประทานพรให้ เซ็งลี่เพ่งอังอะไรอย่างเงี้ยก็คือการค้าเจริญรุ่งเรืองครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขอะไรประมาณนี้ ครับผม
ユーロケーキクリームノム北海道อร่อยได้ไม่ต้องลุ้น
เวลาเดินมากๆก็มาถูๆหน่อย ฮะ เออตัวนี้มันดีอ่ะ <laughs> มันไม่ร้อน ลองใช้กันดูไกวๆนะครับของเขา ใช้ได้ นะครับ การันตีใช้ได้